ไปแล้วครับผม สารคามศรีสะเกษครับผม3-3โหมด semi ฮะ อ้าวออกไปหนึ่งครับผม เหลือสองฮะสารคามต้องดันแล้วครับผม ไปมาแล้วคนนี้ ยังไม่แดงครับผมโอ้โหมาแล้วครับสวนมาแล้วครับผม
คนเดียวคนเดียวตายคนเดียวตายคนเดียว
แดงแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว
เกมครับแต่เบส โอ้โหดูสีรองเท้าครับผม เกมเร็วครับเกมเร็ว